เมื่อวันอังคารที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า และสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสุรินทร์ จัดพิธีส่งมอบบ้านให้แก่ สิบเอก นันทวัฒน์ โชควันทรัพย์ ทหารผ่านศึก ณ ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ในโอกาสนี้ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ได้นำสิ่งของอุปโภคบริโภคถุงยังชีพ และผ้าห่มกันหนาวมามอบเพิ่มเติม เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน สร้างขวัญและกำลังใจ พร้อมทั้งช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันให้กับผู้เสียสละ โดยพิธีครั้งนี้ได้รับเกียรติจากพลตรีชัยนคร กิจคณะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า เป็นประธานการมอบบ้านและสิ่งของในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งความมุ่งมั่นของหน่วยงานในการยกระดับคุณภาพชีวิตและดูแลทหารผ่านศึกผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อชาติ ซึ่งถือเป็นการสร้างกำลังใจที่สำคัญในการดำเนินชีวิตต่อไป บ้านหลังใหม่พร้อมกำลังใจและความห่วงใยมอบแด่ผู้เสียสละเพื่อแผ่นดิน ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือนหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพรายงานจากกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่